แหมทำอะไรอยู่เนี่ย
อัปเดตอยู่มาสมุยไม่อัปเดตเหมือนมาไม่ถึงนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ ว่าแต่เป็นไงบ้างเกาะสมุย
Oh, so amazing.
ไหนเล่ามาซิไปทำอะไรมาบ้างเนี่ย
มันจะยาวนะ
เออ จัดมาจัดมา
โอเค ดำน้ำดูปะการังพายเรือคายักอัปเดตจิบไวน์เบาๆถ่ายรูปเก๋ๆว่ายน้ำขึ้นเรือยอชต์กิน lobster อร่อยอร่อยไหว้พระใหญ่
พอพอก่อนพอก่อนพอก่อน จัดเต็มขนาดนี้สงสัยจะหมดตูดแล้วสินะ
<laughs> ใช่แล้ว จ่ายค่าแท็กซี่มาสนามบินหมดตูดแล้ว
เอ้าไม่ต้องร้องไห้เสียใจ
ทำไมหรอ
เอ้าก็ผู้โดยสารที่เดินทางกับสายการบิน Bangkok Airways สามารถมารอขึ้นเครื่องได้ที่เล้าเขามีขนมและเครื่องดื่มให้บริการไม่ต้องเสียเงินสักกระบาท
Oh my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่มีกล้วยทอด
<laughs> งั้นโรซี่ขอดูไปใช้บริการ Lounge ก่อน
เดี๋ยวก่อน
อะไร
ลืมอะไรหรือเปล่า
อะไร
ใจคอจะไม่สอนภาษาอังกฤษคุณผู้ชมเลย
เกือบลืม งั้นวันนี้โรซี่จะมาสอนการขอที่นั่งบนเครื่องบินละกัน
จัดไปครับผม
ถ้าคุณผู้ชมต้องการนั่งริมทางเดิน เราต้องพูดว่า Can I have an aisle seat, please? อีกรอบหนึ่ง Can I have an aisle seat, please? โรซี่อยากจะบอกว่าคำว่า aisle ออกเสียงว่า aisle เราไม่ได้ออกเสียงว่า aisle เพราะตัว s เป็น silent letter. Can I have an aisle seat, please? เพื่อจะได้เข้าห้องน้ำสะดวกสะดวก แล้วถ้าคุณผู้ชมต้องการนั่งตรงกลาง เราต้องพูดว่า Can I have a middle seat, please? อีกรอบหนึ่ง Can I have a middle seat, please? แล้วถ้าคุณผู้ชมต้องการนั่งริมหน้าต่าง เราต้องพูดว่า Can I have a window seat, please? อีกรอบหนึ่ง Can I have a window seat, please? จะได้ชมวิวสวยๆเลยนะคะ หรือถ้าบางคนไม่ชอบดูวิวจากที่สูงๆ หรือที่เรียกว่ากลัวความสูง ภาษาอังกฤษคือ afraid of heights. Afraid of heights. ตัวโรซี่ก็กลัวค่ะ
ฮะ กลัวความสูงเหรอ
เปล่าค่ะ กลัวจะไม่ได้เที่ยวค่ะ
<laughs>
<laughs> หยอกหยอกเป็นยังไงกันบ้างคะไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ขอดูไปหามุมถ่ายรูปเก๋ๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.